มิค โชว์ภาพลูกชายคนที่สามลั่นเหมือนพ่อชัดๆเผยภาพสุดรักสามีอุ้มภรรยา พี่สาวทั้งสองนั้นอย่างพี่ปิมพี่ปางครับตั้งตารอน้องชายเล่นกับน้องในท้องแม่เบนซ์พรชิตา ก่อนหน้านี้ครับว่าที่คุณแม่ลูกสามโพสต์คลิปและภาพพี่ๆเรียกน้องในท้องตั้งชื่อคนละชื่อไม่เหมือนกันด้วยน่ารักน่าเอ็นดูครับครอบครัวนี้ขณะที่พ่อมิคบรมวุฒินั้นครับหลังสมหวังได้ลูกชายสมใจนั้นสาวเบนซ์พรชิตาครับยังโพสต์ภาพสวีทหวานสามีอุ้มภรรยาแม่ท้องแก่พร้อมกับแคปชั่นด้วยครับว่ารักพ่อที่สุด ล่าสุดว่าที่คุณพ่อลูกสามนั้นก็ได้โพสต์ภาพอัลตราซาวด์ลูกชายในครรภ์ของภรรยาพร้อมกับแคปชั่นด้วยครับว่าเหมือนพ่อชัดๆเนาะเนาะเนาะอีอีตุลานี้เจอกันนะครับลูกก่อนที่จะโพสต์ภาพกับลูกสาวทั้งสองครับพร้อมกับแคปชั่นด้วยว่าสรุปหน้าเหมือนคุณพ่อทุกคนโดยแฟนๆนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์พ่อลูกว่าเหมือนจริงๆ ในงานนี้ครับดูเหมือนว่าคุณพ่อลูกสามนั้นจะไม่เก็บอาการเอาซะเลยจ้าก็ต้องขอแสดงความดีใจกับครอบครัวหิรัญยทิติกันด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ